คลิปนี้บังจะสอนวิธีการขายโค้กวุ้นเวอร์ชันขวดพลาสติกนะครับนี่แค่ใช้นิ้วดีดก็เป็นโค้กวุ้นแล้ว และขั้นตอนการขายนะครับบังจะเอาโค้กขวดพลาสติกเนี่ยมามัดไว้กับตะกร้าแบบนี้นะครับด้วยลวดสแตนเลสอันนี้หรือถ้าไม่มีก็สามารถใช้ลวดอลูมิเนียมก็ได้นะครับนี่อ่ามัดอย่าให้มันแน่นเกินไปนะครับเอาให้มันพอดีพอดีเราสามารถดึงขวดโค้กแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการทำให้เป็นวุ้นนะครับบังจะเอากะละมังที่มีขนาดใหญ่กว่าตะกร้านะครับวางไว้แบบนี้แล้วก็เอาตะกร้าเนี่ยวางไว้ลงไปแบบนี้ส่วนใครอยากทำทีละหลายๆขวดก็สามารถใช้ตะกร้าที่มันกว้างๆหน่อยก็ได้นะครับนี่อันนี้ใส่ได้แค่สิบขวดเองอ่าแล้วก็ใส่น้ำแข็งบดลงไปแบบนี้นะครับจนกว่ามันจะเต็มครับนี่ใส่น้ำแข็งเสร็จแล้วต่อไปบังก็จะเอาเกลือเม็ดเนี่ยลงลงไปประมาณหนึ่งขันแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการเขย่าให้มันทั่วๆ และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วบังก็จะทำการจับเวลานะครับอ่าจับเวลาเสร็จบังจะทำการเขย่าสักประมาณสิบนาทีนะครับวิธีนี้เนี่ยสามารถทำได้ทั้งโค้กขวดพลาสติกแล้วก็โค้กขวดแก้วด้วยนะครับนี่ซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันจะต่างกับสูตรกุนขแมร์ที่บังเคยสอนไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับเพราะสูตรที่ทำกับกระติกน้ำเนี่ยมันไม่สามารถยึดติดขวดให้อยู่กับที่ได้นะครับเวลาขวดมันไม่อยู่กับที่เนี่ย ถ้ามันไปกระแทกอะไรอย่างหนึ่งนะครับมันจะแข็งตัวครับมันจะกลายเป็นวุ้นแล้วถ้าเราไม่รู้ตัวตอนมันเป็นวุ้นเนี่ยมันก็จะบันเทิงตอนเราเปิดฝานั่นเองครับแต่สูตรในวันนี้นะครับนี่บังจับโค้กทุกขวดมัดไว้ให้แน่นครับนี่อ่าโค้กขวดพลาสติกเนี่ยมันเซนซิทีฟมากๆครับเพียงแค่เราดีดมันก็แข็งเลยนะครับ อ่าหลังจากเราหมุนไปสักพักเนี่ยน้ำแข็งมันก็จะเริ่มน้อยลงไปนะครับเราก็จะเอาน้ำแข็งที่อยู่วงนอกเนี่ยใส่กลับเข้าไปข้างในตะกร้านะครับเพื่อที่จะให้น้ำแข็งมันท่วมท่วมขวดครับนี่อ่าใส่เสร็จก็ทำการหมุนต่อให้ครบสิบนาทีครับ อ่าเมื่อครบสิบนาทีเดี๋ยวบังจะยกขึ้นมาเคาะให้ดูนะครับนี่สิบนาทีแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวบังจะยกขึ้นมาทำให้เป็นวุ้นนะครับวิธีการก็คือเราจะเอาไม้เนี่ยเคาะก็ได้นะครับหรือจะดีดก็ได้นะครับนี่อ่าดูนะครับตบไปทีหนึ่งสาสองทีอ่าเป็นวุ้นเลยครับนี่และถ้าหากว่ามันแข็งเป็นวุ้นแล้วคุณยังพยายามเอาไปแช่ต่อจนมันแข็งกลายเป็นน้ำแข็งเนี่ยเวลามันเปิดมันก็จะประมาณนี้ครับนี่บันเทิงแน่นอนและน้ำแข็งกับเกลือที่เราใช้ไปเมื่อกี้นะครับนี่มันสามารถอยู่ได้หลายชั่วโมงเลยนะครับหรือถ้าจะพูดตรงๆก็คือคุณสามารถปั่นได้อีก สองถึงสาม รอบเลยครับอ่าส่วนน้ำแข็งที่ละลายกลายเป็นน้ำเนี่ยอย่าทิ้งนะครับเราสามารถเอามารีไซเคิลใช้ใหม่ได้อีกครั้งก่อนปิดคลิปนะครับบังอยากจะบอกว่าคลิปนี้บังให้แนวทางอย่างเดียวนะครับส่วนต้นทุนกำไรไปบวกลบคูณหารกันเอาเองนะครับนี่คลิปนี้บังสอนแค่วิธีการทำโค้กวุ้นนะครับนี่อ่าถ้าคุณไม่มีตังค์ซื้อเครื่องมาปั่นเนี่ยคุณก็ต้องใช้แรงครับนี่ไม่มีตังค์ก็เหนื่อยหน่อยนะครับและก่อนปิดคลิปบังขอฝากการเคาะวุ้นแบบคมๆหน่อยนะครับนี่ นี่ครับเพื่อนๆทำโค้กวุ้นด้วยมังเงก โอ้โหแข็งโป๊กเลย